ตอนนี้กำลังทำการแกะนะครับ ไมโครโฟนที่เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็คือ soundvision นะครับ SU- 990D นะครับ U90D นะครับ มาแกะกล่องนะครับ วันนี้เพิ่งส่งมานะครับ มาดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแกะ เปิดกล่องพร้อมๆกันนะครับ แทนนะครับ ก็จะมีคู่มือมานะครับ คู่มือ มีไมค์มา2ตัวนะครับแพ็คมาอย่างดี นี่นะครับไมโครโฟน ก็มีถ่านมา นี่นะครับ สำหรับไมค์2ตัว นี่ก็จะเป็น power นะครับเป็นหม้อแปลง อันนี้ก็จะเป็นแจ็คนะครับเป็นคอมโบ นี่ก็เป็นปีกแหลกนะครับ ปีกแหลกซ้ายขวา เป็นพลาสติกนะครับ นี่ก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ มาทั้งหมด4เสา4ต้นนะครับ4ต้น ไมค์ก็2ตัวนะครับอีกตัวที่2นะครับตัวที่2อีก1ตัว เราก็มาดูหน้านะครับ แกะดูภายใน นะครับแกะดูภายใน อันนี้ก็จะมีคสคชนะครับเป็นคลื่นความถี่ที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็น serial number อันนี้ก็จะเป็น ไมค์ A ไมค์ B นะครับอันนี้ก็เป็นเสา4ต้น A1 นะครับ B2 A2 B1 นะครับ เรามาดูที่เสากันว่ามันจะกำหนดไหมว่าเสาต้นไหนเป็น A เป็น B นะครับหรือใส่ด้วยกันได้หมด อ๋อถูกกำหนดมานะครับเราต้องเลือกว่าไอช่องไหนที่มันเป็นความถี่ 90 ถึง 760 นะครับ ต้องดูที่ตัวเสาเลยนะครับก็จะมีกำหนดมา ตอนใส่นะครับเดี๋ยวจะใส่ผิดแล้วความถี่ก็จะไม่ออก ไม่ตรง เดี๋ยวลองเสียบ power ดูนะครับ on ดู นะครับท่าน นี้ก็จะเป็น 6905 อันนี้ก็เป็น 50 พอ on เครื่องมานะครับอันนี้ยังไม่ได้ setting อะไรนะครับ ลอง on ไมค์ดูสักหนึ่งตัวนะครับ วัสดุก็เป็นเหล็กนะครับ หมุน วิธีเปิดก็คือหมุนนะครับ ไมค์สองก้อนลอง test ดู นะครับ on นะครับ ตัวนี้จะเป็นคลื่นความถี่จุ600นะครับ โลโลโล signal มานะครับ แต่เรายังไม่ได้ใส่สายสัญญาณนะไม่ใช่สายเสานะครับโลโลโล signal ออกปกตินะครับ off นะครับ แกะถ่านออก ลองอีกหนึ่งตัวนะครับ ลอง test ดูว่าสัญญาณสัญญาณเข้าไหม ลอง on ดู นี่จะเป็น700นะครับโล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 สัญญาณเข้าปกตินะครับ ครับผม ตัวอุปกรณ์ตัวใหม่ค่อนข้างจะดูดีนะครับ เป็นเหล็ก ถ้าเป็นผู้ชายถือก็ พอดีมือนะครับ แต่ผู้หญิงอาจจะดูใหญ่ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ตัวไมโครโฟน โอเคครับ